สวัสดีครับ พบกับผม Bird land channel นะครับ วันนี้เราก็จับงูได้นะครับ งูตัวน่าจะเป็นตัวที่แอบมากิน นกเรานะครับ ซึ่ง นกก็ได้ตายเพราะงูมา 2-3 ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะ แอบเลื้อยเข้าบ้านมานะครับ แล้วก็มาติดตาข่าย ดูแผลที่ตัวเขานะครับ มีแผลที่ติดตาข่ายนะครับ เลยจับได้นะครับ ถ้าไม่ติดตาข่ายผมก็ไม่กล้าจับนะครับ <laughs> อันนี้ เป็นงูสิงนะครับ ที่บ้านผมเรียกว่า สิงทองนะครับ ที่บ้านผมเรียกว่าสิงทอง ก็เป็นงูสิงงูชนิดหนึ่งที่ไม่มีพิษนะครับ อาหารที่เขาชอบก็จะเป็นพวกหนู แล้วก็ นกนะครับ อาหารที่เขาชอบก็เป็นพวกหนูพวกนกนะครับ สังเกตนะครับ งูสิงกับงูเห่าความแตกต่างกันก็จะดูที่หัวนะครับ สังเกตนะครับ หัวของงูสิงเขาจะมี ตาเขาจะ ใหญ่ๆนะครับ ตรงหัว ก็จะเรียวๆหน่อย ถ้าเป็นงูเห่าตาเขาจะไม่ ใหญ่แบบนี้นะครับ จะไม่เรียกตาจะไม่โตแบบนี้นะครับ อันนี้จะเหมือน ตาเขาจะนูนๆออกมานะครับ จะชัดเจน แล้วก็ตัวจะยาวกว่า งูเห่าจะไม่ตัวยาวนะครับ นี่แค่งูเด็กนะครับ ยังยาวขนาดนี้นะครับ ก็จะมีหลายท่านนะครับที่ สับสนงูสิงกับงูจงอางนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ถ้างูจงอาง งูสิงก็ชัดเจนนะครับ ว่าสีเขาจะไม่ดำนะครับ สีจะออกสีทองๆนะครับ นี่ท้องเขาจะเหลืองนะครับ ถ้าเป็นงูจงอางเขาจะมี คาดที่เป็นชัดเจนนะครับ อันนี้จะเป็นเบาๆบางๆครับ หัวเขาก็จะแตกต่างกันหมด หัวงูสิงก็จะเรียวๆนะครับ งูเด็กนะครับ นี่งูเด็กยังยาวขนาดนี้ ก็แอบมากินนกผมหลายตัวแล้วครับ นกเล็ก <laughs> หมาก็สนใจแล้ว <laughs> หมาพวกนี้หมาล่านะครับ มันก็จะสนใจงู <laughs> หนี รัดไม่ยอมปล่อยเลยครับ เหนียวมาก อ่ะ คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะเอาไปปล่อยอยู่ไกลไกลจากบ้านนะครับ มันก็แอบมาย่องกินนกผมอีกเหมือนเดิม ก็ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ คลิปจับงูได้นะครับ ก็ ถ้าเป็นงูเห่างูจงอางผมก็คงไม่กล้าจับเล่นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นงูสิงนะครับ นี่ความยาวเขาเดี๋ยวผมจะยืดความ นี่ยังไม่สุดนะครับ น่าจะเมตรกว่าเมตรครึ่งมั้งครับนี่ตัวงูตัวนี้ ยังไม่ได้วัดจริงๆนะครับ วัดจากขนาดที่ผมยืดแขนออกมาน่าจะเมตรครึ่งนะครับ นี่เป็นงูเด็กนะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปปล่อยนะครับเดี๋ยวพาเขาไปปล่อยไกลบ้านผมหน่อย เอาครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอางูไปปล่อยแล้วครับ ตอนปล่อย เดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนึงนะครับครับขอบคุณครับ